สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมอยู่อีกซีกฝั่งหนึ่งของวัดท่าซุงครับอยู่ทางวิหารแก้ว ทางด้านนี้ก็จะมี แพปลาแล้วก็วิหารโบสถ์แล้วก็ที่ให้เช่าพระ เครื่อง ของวัดท่าซุงจะอยู่ทางด้านนี้ แล้วก็มีห้องน้ำ เจ็ดสิบสี่ห้องครับ ห้องน้ำที่ใหญ่พอสมควร ที่นี่คือวัดท่าซุงนะครับ ตามดูในคลิปใหญ่แล้วก็ฝากกดติดตาม ช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวให้ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมอยู่ที่ มณฑป องค์พระปฐมของจังหวัดอุทัยธานีนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นมณฑปนี้สร้างก่อนก่อนที่จะมีวิหารแก้ววิหารทองคำก็เปิดปิดเป็นเวลาเช่นกันครับ เช้าเปิด เก้าถึงสิบสามสิบ บ่ายเปิด สิบสามถึงสิบหก ครับ เสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง สิบหก ครับ ห้ามเข้ามาจอดรถในวิหารก็คือในวิหาร ห้ามเข้ารถเข้าไปจอดเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมข้างในนะครับ อันนี้ก็คืออาคารแก้วขององค์พระปฐมครับ น่าจะเป็นอาคารแห่งแรกของจังหวัด เอ่อของวัด เอ่อท่าซุงครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นก่อนที่จะมีวิหารแก้ววิหารทองคำ ตามมาทีหลังครับ เดี๋ยวมาชมข้างในด้วยกันนะครับ ว่าเป็นยังไง บรรยากาศข้างในก็จะไม่ใหญ่เท่าทางวิหารแก้วหรือทางวิหารทองคำนะครับ เพราะว่าอันนี้เหมือนจะเป็นโมเดลสร้างขึ้นมาก่อนทีแรกเลย อันนี้คือมณฑปพระศรีอริครับ เมตไตร ก็คือ วิหารองค์ปฐมของวัดท่าซุงก่อนที่จะมีการสร้างวิหารแก้ว กับวิหารทองคำที่ยิ่งใหญ่ ไปดูในคลิปด้วยกันนะครับ นี่ครับพอเดินเข้ามาทางใน วิหารก็มีจุดเช็คอิน จุดให้ถ่ายรูปครับ ถ้าใครมา อันนี้ก็คือ มณฑปพระศรีอริยเมตไตรครับ เป็นวิหารองค์ปฐมน่าจะเป็นวิหารองค์แรกที่สร้าง ขึ้นมาของวัดท่าซุงก็ เป็นแนวก็วิหารแก้วเคลือบด้วยกระเบื้องแก้วสวยงามครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนด้วยกันครับว่าข้างบนคือ มันจะขึ้นข้างบนครับ เมื่อช่วงโรคระบาดโควิด จุดผ่อนคลายเขาก็ยังมีน้ำยาฆ่าเชื้อมีจุดเช็คอิน องค์พระปฐมครับ ก็ ขึ้นมา ในเจดีย์องค์พระปฐมครับข้างในก็อาจจะประดับประดาด้วย แคร่ ครับ ก็ ธูปเทียนองค์สมเด็จพระปฐม เครื่องบริจาคทำความสะอาด ทำบุญอันนี้เดี๋ยว อันนี้คือวิหารแห่งแรกของวัดท่าซุงครับ น่าจะเป็น แบบ อันนี้เดี๋ยวผมจะ อันนี้เป็นคำไหว้ครับ สวยงามมาก อันนี้ให้ดูรอบๆภายในเจดีย์องค์พระปฐมก็สวยงามประมาณนี้ ทำบุญแล้วแต่ศรัทธานะครับเขาไม่ได้บังคับ ข้างบนก็สวย หลาย ข้างบนก็เหมือนมีมีแอร์มีพัดลมให้ประมาณนั้น อันนี้ผมให้ดูรอบๆภายในเจดีย์องค์องค์พระปฐมองค์พระปฐมองค์พระปฐมเจดีย์แก้วหลังแรก ของวัดท่าซุงครับ อันนี้ผมอยู่บนเจดีย์ องค์พระปฐมครับ นี่ก็ เดี๋ยว จะลงไปวิหารแก้วครับ ที่ยิ่งใหญ่อลังการ ดูบรรยากาศดูภาพ ก็เข้ามา เรียบร้อย ก็จะมีแม่ชีคอย ให้บริการบอกทางประมาณนั้น อ่า ก็ ดูไปด้วยกันครับ อันนี้ก็เป็นภาพภายในวิหาร แก้วองค์พระปฐมครับ เป็นวิหาร หลังแรก ของวัดท่าซุงประมาณนั้น อันนี้ก็ ถ้า ใครนี่ก็คงรู้ครับโลกของท่าน ผู้บุกเบิกการสร้างวัด วัดท่าซุงเลยครับอันนี้ที่มาของความ เจริญ ของวัดท่าซุงเลย สำหรับผมก็เมื่อสักครู่พักเบรก กล้องเอา ไหว้พระทำบุญ ไปประมาณนั้น อันนี้คือองค์พระปฐมเจดีย์แก้ววัดท่าซุงครับ เป็นที่ประดิษฐานพระศรีอริยเมตไตร องค์ใหญ่ครับ เพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวให้ด้วยนะครับ
พี่น้องบูชา สวยงามนะครับ
บรรยากาศที่ชั้นสามวัดท่าซุงครับสวยงามมาก เพื่อนๆที่เข้ามาก็ ฝากกดติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทย ไว้ด้วยนะครับ ผมจะถ่ายให้ชมให้ละเอียด ถ้าใครไม่มีโอกาสมา สวยงามมาก
ขึ้นชมชั้นสอง ชั้นสาม รับบัตรคิวได้ที่จุดประชาสัมพันธ์ได้เลยนะคะ รับแล้วขึ้นได้เลยค่ะ
ที่เห็นเขาประกาศเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์คนเยอะ คนเยอะมาก เขาต้อง ใช้บัตรคิวขึ้นมาครับแต่อันนี้เป็นวันธรรมดาคนมันไม่เยอะผมก็เลยขึ้นมา คนไม่เท่าไหร่ก็ขึ้นได้เลยอันนี้คือชั้นสามของวัด ท่าซุงบนวิหารทองคำวัดท่าซุงครับสวยงามมากเดี๋ยวผมจะให้ดู ความสวยงาม ของวัดท่าซุงครับ